ดี
เอาเลยเอาเลย
เอาดิ
เอาเลย
เอาดิ
<laughs> เอาดิเอาดิเดี๋ยวเอา
จะลอง รู้จักตั้งแต่ตัวเล็กๆนะ
เออ
มาถ่ายรูปแล้วส่งไปเดี๋ยวจะบอกตัวแกเลย
เออ อ่าอืม
ท่านเป็นคนดีมากเลยครับผม
อืม
เอาลง TikTok ไปเฮ้ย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 
<laughs> อือหือ
ดีเลย ดีจริง
แสงเดียวที่มันจะทำให้เรา
เนี่ยไอตัวนี้เลยทำให้คนรวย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 ขึ้นไป
ฟื้น นะ
รวย
เออโอ้โหสุดยอด
รวยแล้วอย่าลืมผมนะจ๊ะ
อืม
เออเสียม
อืม
เลย
เจอกันปีละครั้งก็พอนะเจอสงกรานต์ก็พอนะ
จะบ้า ขอบคุณครับเสีย ผมกลับบ้านก่อนนะจ๊ะ
อืม
เสียอาม
<laughs> กลับดี
เนี่ย เสียสำหรับ เดี๋ยวบ่อยการจัดการเลย
<laughs> เมาจริง เมาจริง
เอาคนพูดจริงไง
เออเมาจริง ฝายังไม่เปิดเลยก็เทเหล้าได้
ก็ว่า
อืมอ่ะ
ถ่ายทันเหมือนกัน
เออ
อย่าเมาหลาย
อืม
สงกรานต์
อืมตำรวจจับเด้อมีด่านอยู่ข้างหน้า
เบี้ยฮะอะไรนะพูดไหม
ด่าน ด่าน
ดาน
อืม
และท่านไม่ช่วยผมเหรอ
ไม่ช่วยแล้วช่วยตัวเองยังช่วยไม่ได้เลย
มีกุญแจรถนี่บ่ได้เมื่อตรงนี้